Hello everyone, my name is ปุณยนุช พละศักดิ์ My student I D is zero three one. Today I will introduce all seventy-seven Thai tourist attraction in all provinces. Let's get started into my speech now.
One. Bangkok, The Temple of the Emerald Buddha and the Grand Palace. Two. นนทบุรี เกาะเกร็ด Three. สมุทรปราการ บางกระเจ้า Four. ปทุมธานี ดงตาลสามโคก Five นครปฐม ทุ่งบัวแดง Floating Market Six นครสวรรค์ พาราไดซ์พาร์ค Seven เพชรบูรณ์ เขาค้อ National Park Eight พระนครศรีอยุธยา วัดใหญ่ชัยมงคล Nine พิษณุโลก ภูหินร่องกล้า National Park Ten สุพรรณบุรี บึงฉวาก Eleven กำแพงเพชร โมโกจู Twelve ลพบุรี พระปรางสามยอด Thirteen สมุทรสาคร Red Beach Fourteen สระบุรี น้ำตกเจ็ดสาวน้อย National Park Fifteen สุโขทัย สุโขทัย Historical Park Sixteen พิจิตร บึงสีไฟ Seventeen ชัยนาท กระจับใหญ่พราว Eighteen นครนายก ขุนด่านปราการชลแดน Nineteen อ่างทอง วัดม่วง Buddhist Temple Twenty อุทัยธานี ห้วยขาแข้ง Wildlife Sanctuary Twenty-one สมุทรสงคราม อัมพวา Floating Market Twenty-two สิงห์บุรี วัดพิกุลทอง Twenty-three เชียงใหม่ ดอยอินทนนท์ National Park Twenty-four เชียงราย ฉุยฟงทีคาเฟ่ Twenty-five ลำปาง แม่เมาะไมล์มิวเซียม Twenty-six น่าน ดอยเสมอดาว at National Park Twenty-seven พะเยา น้ำตกภูสอง ภูสอง Waterfall Twenty-eight แพร่ วัดพระธาตุ Twenty-nine อุตรดิตถ์ ภูซอยดาว National Park Thirty แม่ฮ่องสอน บัวตอง Forest Park Thirty-one ลำพูน แก่งข้อ Thirty-two นครศรีธรรมราช อุทกวิบัติปาสิทธิ์ Water Gate Thirty-three สงขลา วัดแหลมพ้อ Thirty-four สุราษฎร์ธานี Coral Cave Thirty-five นราธิวาส ปาโจ Waterfall Thirty-six ตรัง เดอะทรอปิคอล เกาะมุก Thirty-seven ปัตตานี แหลมตาชี Thirty-eight กระบี่ อ่าวนางบีด Thirty-nine ชุมพร หมู่เกาะชุมพร National Park Forty พัทลุง หนามดแดง คราฟติ้ง Forty-one ภูเก็ต ป่าตองบีช Forty-two ยะลา บางหลางแดม Forty-three พังงา ไข่ไอซ์แลนด์ Forty-four สตูล หินงามไอซ์แลนด์ Forty-five ระนอง วัดบ้านหงาว Forty-six นครราชสีมา วัดศาลาลอย Forty-seven ขอนแก่น ต้นตาลกรีนมาร์เก็ต Forty-eight อุบลราชธานี ห้วยหลวง Waterfall Forty-nine บุรีรัมย์ วัดป่าเขาน้อย Fifty ศรีสะเกษ ศรีสะเกษอควาเรียม Fifty-one อุดรธานี Red Lotus Lake Fifty-two ร้อยเอ็ด พลาญชัยเลค Fifty-three สุรินทร์ ปราสาทศีขรภูมิ Fifty-four ชัยภูมิ หำหดคลิฟ Fifty-five สกลนคร ครามสกล Fifty-six กาฬสินธุ์ ลำปาวแดม Fifty-seven มหาสารคาม แกะดำ Golden Beach Fifty-eight นครพนม พระธาตุเรณู Fifty-nine เลย ภูกระดึง Sixty บึงกาฬ Three One Rock Sixty-one ยโสธร ภูถ้ำพระ Sixty-two หนองคาย ศาลาแก้วคู่ Sixty-three หนองบัวลำภู เอราวัณเคฟ Sixty-four มุกดาหาร ภูผาเทิบ Sixty-five อำนาจเจริญ แก่งคันสูง Sixty-six ชลบุรี พัทยาบีช Sixty-seven ระยอง เกาะเสม็ด Sixty-eight ฉะเชิงเทรา บ้านใหม่มาร์เก็ต Sixty-nine จันทบุรี น้ำตกพลิ้ว เนชั่นแนลพาร์ค Seventy ปราจีนบุรี แก่งหินเพลิง Seventy-one สระแก้ว ปางสีดา วอเตอร์เฟล Seventy-two ตราด บางเบ้า เบย์ไลท์เฮาส์ Seventy-three กาญจนบุรี The Bridge of the River Kwai Seventy-four ราชบุรี ดำเนินสะดวก Floating Market Seventy-five ตาก แม่อุสุเครป Seventy-six ประจวบคีรีขันธ์ หัวหินบีช Seventy-seven เพชรบุรี เขาวัง
That's all I would like to end the presentation today. Thank you.